แจกสูตรน้ำสลัดแซนด์วิชโบราณกันครับทุกคน สูตรนี้ทำง่ายรสชาติออกมาหอมกลมกล่อมมากๆเลยครับผม พร้อมกับการทำแซนด์วิชไว้กินนะครับ พี่บิ๊กฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะครับ ใส่ไข่แดงลงไปก่อนนะครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ ตามด้วยเกลือป่นจากนั้นก็ตีให้น้ำตาลทรายเปลี่ยนสีนะครับให้พอละลายนะครับทุกคน ตามด้วยข้นหวานตรามะลิโกลด์โฉมใหม่กระป๋องนี้เลย เพิ่มความหวานแล้วก็หอมมันกลมกล่อมเข้าไปอีกนะครับ สูตรนี้ชั่งเอาทั้งหมด สองร้อย กรัมครับ ตามด้วยสีผสมอาหารนะครับพริกไทย น้ำส้มสายชูแล้วก็มายองเนสครับผม คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะครับแล้วก็ทยอยใส่น้ำมันรำข้าวนะครับออกเป็นสี่รอบด้วยกันนะครับทุกคนในแต่ละรอบเนี่ยเมื่อเทน้ำมันใส่แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะครับจากนั้นก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับหลังจากเดือดจัดแล้วกลับมาใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะครับผมแล้วก็วางชามลงบนปากหม้อเลยนะครับเราจะตุ๋นไปแบบนี้นะครับทุกคนจนส่วนผสมของเราเนี่ยร้อนขึ้นนะครับอย่าลืมมันคนด้วยนะครับเห็นร่องตะกร้อแบบนี้นะครับยกลงมาข้างล่างได้เลยครับคนให้ส่วนผสมคลายร้อนดีก่อนนะครับทุกคนจากนั้นก็นำมาทาลงแผ่นขนมปังสองแผ่นนะครับวางแผ่นโบโลน่าที่ลวกไว้นะครับผมลงไปอีกหนึ่งแผ่นนะครับจากนั้นก็ประกบเข้าหากันแบบนี้เลยครับนำมีดมาสไลด์เฉียงๆแบบนี้นะครับผมทาน้ำสลัดครีมแซนด์วิชอีกรอบหนึ่งครับวางหมูหยองลงไปนะครับจากนั้นก็ประกบขนมปังทั้งสองแผ่นเนี่ยเข้าหากันนะครับให้ได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนจากนั้นก็นำมาใส่กล่องได้เลยครับใครจะทาน้ำครีมสลัดแซนด์วิชเพิ่มเติมก็ได้นะครับทุกคนแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าทำง่ายมากๆเลยครับผมรสชาติออกมาก็อร่อยหอมกลมกล่อมมากๆเลยครับสูตรนี้ลองนำไปทำตามแบบพี่บิ๊กได้เลยแล้วก็อย่าลืมไปจัดข้นจืดแล้วก็ข้นหวานตรามะลิโกลด์โฉมใหม่นะครับหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านทุกคนเลยครับ